สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมจิมสุริยะ วิดีโอที่จบอย่างพีคฮาจริงๆไม่หลอก
เจมส์หล่อมากเขาชมมึงหล่อ เขาชมมึงหล่อ
ชอบ โอเค
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เจมส์หล่อมากเขาชมมึงหล่อ
<laughs> นอกจากหล่อแล้วยังเลือดเย็นอีกต่างหาก Awkward Man เดิม น่ากินอ่ะ ใช่ใช่ไหม ใช่ <laughs> มันขาดได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยไม่ต้องมองหน้า จะสบสายตากันทำไมประธานโทษ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมแฟนชอบแกะกุ้งให้กิน โหโชคดีนี่คือวิธีการแกะ <laughs> อร่อยเกือบไปแล้ว
ไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
ร้านแฟนเก่า ของน้าเขาเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันเนี้ย เมื่อก่อนสนิทกันก็เลยซื้อมาให้ลองกิน อร่อยเนาะอืม
เป็นฉากเสี่ยงตายนะหาดูยาก
แฟงไอ้เหี้ยดูนี่
อะไร
ให้ เอามุกกู
<laughs> นั่นเพลงอมองอาดเหรอสู้ชีวิตมากนะมึงนี่เขาเล่นกันตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย
ถ้าเธอสั่งมะม่วงน้ำดอกไม้1 กิโลและสิ่งที่ได้นั้น
ครับ <laughs> มองดู
มึงกูสั่งมะม่วงน้ำดอกไม้ทำไมเขาให้มะม่วงนี้มา
ไม่ใช่น้ำดอกไม้ธรรมดาแต่เป็นน้ำดอกไม้
กูนั่งกินมาม่ากับมันอยู่ดีอยู่ดีมันก็เอายาโควิดมากิน
ครับ เรียบร้อย
ขอบคุณโม แล้วกูจะไปทางไหนต่อ
ไปโรงพยาบาลสิฮะรออะไรขอซื้อ ATK มาตรวจ
โหพี่มีดอะไรอ่ะ
ขวานทอครับไอ้น้อง อ้าว
<laughs> สรุปเขาปลดประจำการมาเป็นคนขายโรตีเหรอครับทอน่ะ
โอ้ ดื้อดื้อกันเนาะ
อุ้ย <laughs> โอเค ใส่ให้มันดูเรียบร้อยหน่อยลูกประทานโทษ
Wait, wait, wait. Let me shake it up. Let me shake it up.
เขย่า
This is gonna be a bad idea.
ก็รู้นี่ น่าจะเป็น bad idea
นี่จะมารีวิวโคนมินิของเซเว่นเซนกันนะครับผมไม่มีขายนะครับผมกินได้แต่พนักงานเท่านั้นจ้านี่เลยหน้าตาของโคนมินิ
น่ารัก ไม่รู้จะสนใจอะไรก่อน ระหว่างคนเล็กหรือเสียงเหิน น้ำมะนาวต้องเข้า
เออ น้องคะ น้องคะ <laughs> พี่ไม่ได้ทาเล็บค่ะ <laughs> อันนี้เป็น
สัก
สีปากที่พี่สักมานะคะน้องขา
อ๋อ
<laughs> ปากพี่เปื่อยหมาแล้วค่ะ
เหมือนจะช่วย เหมือนจะเกรงใจพูดเบาๆ แต่สุดท้ายก็ขยี้ว่าปากพี่เปื่อยด้วยนะ ก้ามกุ้งมังกร ผมก็เข้าใจผิดมาตลอด คือจริงๆหน้าซองที่มันเป็นห่อใหญ่มันอาจจะเขียนว่าก้ามกุ้งมังกรจริงๆก็ได้ แต่บ้านผมก็เรียกปูอัด พามา เรียบ <laughs> อุ้ย <laughs> เอาความมั่นใจแปลกๆนี้มาจากไหน ทำไมมันถึงควรจะข้ามไปได้อะ อ๋อ ไอ้นี่ไง ที่โชว์ มีกล้อง ถ่ายสัตว์ นึกว่าหนังสยองขวัญ ตัวอะไรวะ และคูณเหรอ อุ้ย นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง โอเค <laughs> ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าปลอดภัยเพื่อบ้าบอ พี่ก็ต้องค่อยๆไป ค่อยๆกลับแบบช้าๆ ค่อยๆประคอง <laughs> ทุกคนว่าอิ่มไหม
ห่อเดียวอิ่มกันที่รุ่นนี้ห่อเดียวอิ่ม
เขามาส่งนี่
เมียนบ่ล่ะ
ของเสียคมนะ
โอ้
ตอนเดียวนะ
เป็นตะรวยเนาะโอ้ย
อ๋อ มีอีกไหมเนี่ย
มันดีอิ่มบ่ล่ะยายเอ้ย10 บาทโอ้ยเนาะ ตายมันสิมีเนื้อ
อิ่มนี่คืออิ่มใบตองหรือว่าอิ่มอะไร มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย อุ้ย บ้า บ้า <laughs> หาทำ การกินชานมไข่มุกของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มันคือที่แกะเปลือกครับผม ใช่ เฮ้อ เฮ้อ เออ ทำไมต้องใช้ล่ะ ในเมื่อเราสามารถกินแบบนี้ได้ โอ้ย ดูดีๆนะพี่ อาจมีช้อนติดเข้าไปบ้าง <laughs> ฟันแข็งแรง
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
ครับ เอา <laughs> กินเองไม่เป็นไรสู้ๆนะครับทุกคน จักรวาลไหนฮะสาธุสิครับรออะไร ไงล่ะ น่ากินมาก ขอให้อร่อยนะครับว่าแต่เขาทำจมูกแบบนั้นได้ไงวะ
เฮ้ยห้องข้างๆอ่ะเล่นเกม Angry Bird ปะ
อุ้ยแรง
เอ้า
ดีเหมือนกันกูกำลังนึกอยู่เลยว่ากูจะทำอะไรดี <laughs> ความคิดของมันคงเป็นเงี้ย
فورتنايت إلى بابا جي
بابا جي
بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس
بابا جي
<laughs> อีกทีถ้าพี่ไม่เห็น
إلى بابا جي
بابا جي
بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس.
นางเงือกโผล่มาผิดที่ผิดเวลาแค่นั้นเอง นั่นแหละครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอที่จะพีคในตอนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างกันเราทุกคนเหมือนเดิมนะครับ